สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมช่างบอยนะครับ จากร้าน Chokbuncha Battery ครับ นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างแบต SMF กับแบต MF Maintenance Free กับ Silted Maintenance Free นะครับ ข้อแตกต่างของแบตสองชนิดนี้คือ อันนี้คือ SMF แบบแห้งไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ สังเกตง่ายๆ ฝาปิดจะเรียบสนิท มีสติกเกอร์ปิดก็จริง แต่ว่าถ้าลอกสติกเกอร์ออกมานะครับ เราจะไม่เจอรูเติมน้ำกลั่นนะครับ เราจะเติมน้ำไม่ได้นะครับผม อันนี้คือ SMF Silted Maintenance Free ส่วนชนิดนี้ MF Maintenance Free แต่เราเติมน้ำกลั่นต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ เพราะว่าเราลอกสติกเกอร์ออกมา เราจะเจอรูเติมน้ำกลั่นนะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ MF Maintenance Free แต่ต้องเติมน้ำกลั่น SMF Silted Maintenance Free ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ถ้าท่านต้องการแบตเตอรี่ที่ดีมีคุณภาพ และเหมาะสมกับรถของท่านนะครับ ติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับ ที่ร้าน Chokbuncha Battery หรือช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมช่างบอยจากร้าน Chokbuncha Battery ขอลาไปก่อนแล้วพบกัน episode หน้าครับผม สวัสดีครับ